สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เจ้าของต้องการขายด่วนเลยค่ะ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบสอง ตารางวาค่ะ พร้อมกับบ้านนะคะ เป็นบ้านมือสองนะคะ อายุก็จะแบบค่อนข้างเยอะหน่อยค่ะทุกท่านก็เน้นตามสภาพนะคะ ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดราคามาจาก สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ เจ็ดสิบสอง ตารางวาอยู่ใกล้ตัวอำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ บ้านชั้นล่างเป็นอิฐแดง ชั้นบนเป็นไม้นะคะ เน้นตามสภาพค่ะ เป็นบ้านหลุดจำนองไม่มีคนอยู่นะคะ ผู้ซื้อจ่ายค่าโอนเองนะคะ เพราะว่าทางด้านผู้ขายปรับลดราคามาแบบฉ่ำๆเลยค่ะ จาก สองแสน กว่าก็ว่าถูกแล้วนะคะ ขายเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินโฉนดนสสี่จค่ะ ท่านใดสนใจทักคุยโดยตรงกับผู้ขาย เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขเพิ่มเติมติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับในวันนี้ JK โน๊ะขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า กดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะ ได้ไม่พลาดคลิปที่ดินราคาประหยัดแบบแปลงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ